สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ tinisoft.com ครับวิดีโอสอนชุดนี้ครับ ผมก็จะใช้งาน tooltip นะครับ การใช้งาน tooltip แล้วก็มาดูตัวอย่างนะครับว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็ tooltip เนี่ยใช้งานอย่างนี้ครับ tooltips เนี่ยฮะเอามาชี้ปั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการใช้งาน tooltip นะครับ ซึ่งโค้ดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใช้ data toggle tooltip data placement แล้วก็ title ใส่ 3 ตัวนะครับ อ่ะโอเค เริ่มจากเรามาสร้างไฟล์ก่อนนะครับ ก็เลือกเป็น tooltip js แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ไปขอไฟล์มา ไปไฟล์ toggle tab ก็ได้นะครับ ไปขอไฟล์ JavaScript มาใช้งานนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็สร้างนะครับ สร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่ม button นะครับ class btn btn ขีดนะเอาเป็น danger ก็ได้นะครับ ใช้ data นะครับ toggle tooltip นะครับ แล้วก็ data placement เท่ากับเอาเป็น top ก่อนแล้วกัน data placement นะครับ ก็คือลักษณะที่ tooltip มันจะแสดงทางไหนนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ใส่ title ลงไป title เท่ากับ tooltip is top นะครับ แบบนี้ก็เป็นการเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเขียนข้อความลงไป tooltip top อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ทำการรันโปรแกรมนะครับ ไปหน้าหลัก จากนั้นก็เลือกไฟล์ชื่อ tooltip.js นะครับ มันก็จะแต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดนิดนึง ขอตัวนี้ครับ style เท่ากับ Padding top แล้วกันนะครับ 100 นะครับ padding left 100 โอเค ให้มันขยับลงมาหน่อยนะครับ พอเรารันปั๊บก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า tooltip เรายังไม่ทำงานความจริงนะครับ มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้เราไปดาวน์โหลด tooltip นะครับเขียนว่า tooltip.js นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดที่ GitHub นะครับ ตรงนี้ ไปดาวน์โหลดมาเลยครับ ไปดาวน์โหลดมาจาก GitHub นะครับ ที่เขามีไว้แล้วนะครับ ใช้งานได้ เนี่ยนะครับ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ที่เครื่องเรา อยู่ในโฟลเดอร์ JS นะครับ ชื่อว่า bootstrap tooltip นะครับ จากนั้น import เข้ามาในโปรแกรมเรา script type เป็น JavaScript แล้วครับ แล้วก็ src ไปหามาอยู่ในโฟลเดอร์ js นะครับ ชื่อว่า tooltips.js นะครับ โอเค จากนั้นเขียน jQuery เลย script อีกรอบหนึ่ง type text slash javascript เดี๋ยวแก้ทีหลัง โอเค script script โอเค ผิดนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดแท็ก jQuery นะครับ string function โอเค format นิดนึง จากนั้นเรียกใช้นะครับ element ชื่อ button นะครับ ก็เรียกใช้ ชื่อว่า button นะครับ dot to tip ใส่ method show ลงไป แบบนี้นะครับ save ลองรันดูนะครับ รันที่ไฟล์นี้ปั๊บคลิกปึ๊บโอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ tooltip มันจะแสดงนะครับ คราวนี้มีหลายปุ่มมากเลย Copy มานะครับ จากนั้นเปลี่ยน data placement เป็น bottom bottom ก็เป็นอันล่างนะครับ ข้างล่าง นี่เป็น bottom แล้วกัน โอเค save นะครับ refresh ก็ชี้ <laughs> แปลกๆฮะ อ๋อเราย้ายมานะครับเราย้ายมามันก็เลย ไม่มาตาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะไม่ใช้ ตรงนี้เป็น bottom โอเค refresh ปั๊บ ปั๊บ มันอยู่ล่างไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น br ลงมาครับ br enter br โอเค save อันนี้เป็น top เป็น bottom คือนี่ตำแหน่งเนี่ย มันจะพลาดนิดนึง นะครับ ขอดู ใส่ option ได้ครับตัวนี้ option ได้นะครับ option ก็มี placement นะครับใส่ได้ นี่คือวิธีเลือกการใช้งานนะครับ มี toggle นะครับ มี hide หมดละ แล้วก็เขียนเหมือนเขานี่หว่า button data toggle tooltips data placement left เขียนว่ายังไง data toggle tooltip data placement top button bottom เขียนว่า bottom นะครับ data placement bottom ผมว่าผมเขียนผิดแน่เลย นั่นไง คลิก ฟึบ นี่ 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 โอเค จากนั้นก็ copy มาอีกชุดหนึ่ง 2 จุดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น โอ้ เป็น left แล้วกัน left นี่ก็เป็น left นี่ก็เป็น left is left อันนี้เป็น right เป็น right นี่ก็จะเป็น right data placement นะครับ จะเป็น right save run มา โอเค เดี๋ยวก่อน โอเค left ซ้าย right bottom top ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของ tooltip นะครับ โอเค วิดีโอชุดนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ